นี่คือบัลลังก์แห่งความฝัน มวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 เสียงเฮลั่นจากคนที่เชียร์อยู่ข้างเวทียังออกรถ กับหมัดเด็ดที่น็อกคู่ต่อสู้ลงไปกองกับพื้น ทำให้นักชกจากหนองบัวลำพูคนนี้ได้รับการชูมือกับชัยชนะที่ได้มาอย่างภาคภูมิใจ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดีใจ ก็ ทำได้นะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจว่าจะได้เข้ารอบสี่คนมากขึ้นครับ
กาว่าน็อกอยู่แล้วเป็นไปตามความคาดหมายครับ
และในรอบต่อไปเขาจะต้องเจอกับนักมวยค่ายใหญ่ อย่างชนะมารพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่ศึกครั้งนี้มีการเข้ารอบเป็นเดิมพัน เฉียบขาดได้เทรนเนอร์ที่รู้ใจอย่างพ่อของเขาที่เดินทางมาจากหนองบัวลำพู มาเทรนให้แบบตัวต่อตัวหลับแข้งเสริมคมเข่าเพื่อชัยชนะในไฟต์สำคัญนี้
แล้วทำไมพ่อถึงมาดูแลเองเป็นเทรนเนอร์เองคะ
อ๋อ ก็อยากได้แชมป์อยากให้แกเป็นแชมป์เพราะถ้ามีโอกาสแล้วก็ รีบรีบคว้าเอา ถือว่าเป็นความหวังมากครับ
โดยสายตาที่เฉียบคมและการออกอาวุธที่เฉียบขาดสมกับชื่อบวกกับการฝึกซ้อมอย่างเอาจริงเอาจังของนักชกหน้าหยกคนนี้ ทำให้เขาพกพาความมั่นใจมาเกินร้อยเพื่อคว้าชัยชนะมาครองอีกสักครั้ง
ก็ถ้าชนะไฟต์นี้ก็มีโอกาสครับ ก็อยากให้ไปถึงครับถึงแชมป์อยู่ครับ พยายามเต็มที่ครับทำให้ดีที่สุดครับ ช่วยเชียร์และให้กำลังใจผมเฉียบขาด ป.พงษ์สว่าง ไฟต์นี้ชนะแน่นอนครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวยพร้อมไฮไลท์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 15 ได้ทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ